แนะนำอีกปุ่มนะปุ่มนี้ ปุ่มข้างบนสุดนี้ เปิดเป็นไมค์นะครับ เลื่อนขึ้นปั๊บนะครับ จะเป็นรูปไมค์เห็นไหม เดี๋ยวพอเลื่อนลงมาปั๊บ ไมค์หาย ไมค์ใหญ่ๆหาย ก็คือมันเอาไว้บันทึกเสียงนะครับ ก็ ยับปะดับปะดูยับปะดับปะดู โลเทส1 2 3 4 5แล้วก็เลื่อนลงมา ไม่หาย แต่ทีนี้จะฟังใช่ไหม ฟังกดโหมด อันนี้กดโหมดอีกทีสิ กดอะไรอ่ะ กด power on เพื่อจะเล่นเสียง คือมันโคตรเบาอ่ะ นี่นะจอใกล้ๆยังไม่ได้ยินนะเนี่ย ทีนี้แนะนำการเร่งเสียงนะครับ คือปัญหาของไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่า คือเสียงมันเบานะ ก็ขนาดลองเร่งเสียงแล้วนะครับ มันก็ยังไม่โอเค เดี๋ยวลองไปนี่ อันนี้ไฟล์เสียงยับปะดับปะดูเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็เราจะเร่งเสียงนะครับ เร่งเสียงกดอย่างนี้ เดี๋ยวเอากดเล่นก่อน กดเล่นก่อน แล้วกดเครื่องหมายขึ้นนะครับ มันจะขึ้นรูปเห็นไหมลำโพง หลายอันถ้าจะกดลดก็นี่ลดลดลด อันนี้เร่ง แต่ถ้าพอมันหมดเล่นเสร็จแล้วเนี่ย พอเล่นเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นการเลื่อนนะครับ เลื่อนไปนะนี่เร่งเสียง เนี่ยอย่าประดับประดูไม่ได้ยินเลยนะครับ ไม่รู้จะเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เซ็งๆกับมันเรื่องเสียงนิดนึง ทีนี้ก็โอเคก็เท่านี้แหละ รีวิวเจ้ารุ่นนี้นะครับ กดตรงนี้เปิดนี้ กด ถ้ากดจะกดปิดก็กดค้างนะครับ ปุ่มนี้ โอเค กดเปิด ทีนี้ ปุ่มต่อมาก็คือปุ่มโหมดนะครับ นี่ปุ่มโหมด อาจจะมีเห็นว่ามีตัว M อยู่ นี่โหมด เปลี่ยน เมื่อกี้เป็นอะไร เป็นกล้อง นี่ ไม่รู้ อันนี้เป็นไฟล์ภายใน ส่วนนี้เป็นตัวกล้องว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นี่นี่มุมนี้ ทีนี้มันจะมีรูปไมค์นะ ด้านข้างนี้กดปุ่มข้างล่าง นี่คือปิดไมค์น่าจะ เวลาบันทึก ก็คือจะไม่มีเสียงเข้าไป กดออก กดอันนี้ กดอันนี้ค้างนะ ปุ่มข้างล่าง ปุ่มที่นับจาก ปุ่มที่4แล้วนะ ปุ่มที่4นี่ 1 2 บนสุดเห็นไหม 4 อันนี้คือเข้าต่อ Wi-Fi คุณก็ไปโหลดแอปนี้แล้วก็ต่อ Wi-Fi เอา โอเค แนะนำปุ่มข้างบนหน่อย ปุ่มบนที่เลื่อนๆเนี่ย อันนี้ เอาไว้บันทึกวิดีโอนะครับ เดี๋ยวออกจาก Wi-Fi ก็ กด double click ปุ่มที่ประมาณปุ่มที่4เมื่อจะเข้า Wi-Fi ก็กดค้าง จะออกก็ double click double click 3ครั้งมั้ง ไปเข้าไหม double click ไปเถอะประมาณนั้นแหละ โอเค ทีนี้ถ้าจะ record ก็กดนี้ขึ้น ดันนี้ขึ้น มันก็จะ record ดึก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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิด กล้องนี้เราก็ปรับเอา ปรับได้ หมุนได้ นี่ ก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าเสียงโคตรเบาบอกตรงๆ อีกอย่างรุ่นนี้มันเหมือนกับ ตอนเอามา เอ้ย ทำไมมัน เหมือนกับมันใช้ได้แค่ 128 ตามสเปคนะ แต่เห็นตัวเหมือนกันเนี่ย ใช้ได้ 512 จิกะไบต์นะ ก็แนะนำว่าลองไปเอารุ่นนั้นดีกว่า เห็นมีคนซื้อเยอะใน Shopee ร้านหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ละ โอเค ต่อมาก็คือปุ่ม โหมด เมื่อกี้ ดับเลย ปุ่ม โอเค เดี๋ยวทีนี้อธิบายให้ฟังอีก กดบันทึกใช่ไหม บันทึกอยู่ กดอยากให้หน้าจอดับใช่ไหม กดปุ่มนี้ นี่หน้าจอจะดับ แต่จะมีไฟกระพริบอยู่ ไหนลองเลื่อนสิ ไฟกระพริบเป็นไง ไฟกระพริบหายกระพริบแล้ว ก็คือแปลว่าถ้าไอ้ไฟสีฟ้านี่กระพริบแปลว่าบันทึกอยู่ นี่เลื่อนขึ้นไป เลื่อนลงมา เดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดู เลื่อนขึ้นไป เห็นไหมกระพริบ ไฟสีฟ้ากระพริบ แล้วก็มีปุ่มแดงกระพริบนี่เวลาเดิน เลื่อนลงมา โอเค ไฟสีฟ้าเนี่ยมันจะบอกการบันทึกด้วย ทีนี้เราจะดูภาพยังไงก็มาดูนี่ นึก กดโหมดอ๋อกดโหมดค้างนี่เป็นการเข้าโหมด จะออกก็กดนี่ ลูกศรออกแล้วเนี่ยปุ่มเนี่ยปุ่มที่3เนี่ย ออกแล้ว กดโหมด เปลี่ยนอันนี้เป็นอะไร เป็นรูปกล้องเนี่ยมันจะมีรูปกล้องตรงมุมซ้ายบนเห็นไหม ทีนี้8 8 9 4 6 อะไรไม่แน่ใจแต่40 เมก ถ้าจำไม่ผิดก็ความละเอียดนะครับ แล้วเราจะถ่ายรูปทำไง ก็คือกดปุ่ม power นั่นแหละกึกกักกึกกักได้ยินเสียงไหม เสียงเบา คืออันนี้อาจจะมีเสียงหน่อย แต่ว่าตอนที่บันทึกเสียงเนี่ย ไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่านะ ไม่อยากจะอะไรไปใส่ร้ายเขา โอเค ปิดเครื่องกดปุ่มนี้ค้าง